สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan มื้อใหม่วันใหม่วันสดชื่นสดใสก็คือทุกเพื่อนๆทุกบ้านทุกคน มีแต่ความโชคดีเนาะค่ะเนาะสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยจ้าค่ำพุนมีเวลาก็มาอันดื่มกาแฟนำกันค่ะ กาแฟดำเด้อจ้ะเด้ออันมีเสียงเลยเด้อค่ะแฟนเอ้ยเพิ่นทำงาน เก้าอี้เลื่อนไปเลื่อนมาก็บ่ติดอกค่ะเนาะเพิ่นก็อ่ะมากินกาแฟนำกัน ถามว่าหยังบ่เฮอลินเฮอก็เลยบ่ได้ลินคำลินก่อนพันยานมันเย็นมันบอกอ้าวเอ้ยก็เลยนั่งดื่มนำกันเนาะค่ะเนาะแล้วก็กินกาแฟนำกันว่างั้นเถอะ <laughs> เคลียร์เอกสารค่ะ Yes. Coffee now?
Ja.
Yeah. โอเค ไปเอากล้วยอ่ะไปเอาถ้วยอันแฟนมันลินนะพันค่ะ
ING.
วิถีบ้านๆเนาะค่ะเนาะทั่วไป ง่ายๆสบายๆกันเด้อจ้ะเด้อ Wil je nog koekje bij, schat? Nee.
No. Ja.
Ja, stroopwafel นั่น <laughs> บัดนี้ก็ไปเอาขนมอีกค่ะ <laughs> นึกว่าบ่กินกิน
Nou, die kan weg. Dat is weg.
นี่คือขนม stroopwafel ค่ะ
Die is voor brood.
แซ่บแต่ว่าต้องให้มันร้อนๆอันซื้อน้ำอันถ้วยกาแฟนะคะ แล้วมันซิบข้างในมันเป็นน้ำตาล
8 maart. Dus als we terugkomen is betaald parkeren als het goed is.
โอเค Ja. Ja, dat is ook van op 2 december, denk ik. Dat,
€2 8 per uur, hè?
Oh, dat is veel.
Ja, daarom.
€2 en 8 per uur, dat is veel, hè? Voor die,
Kijk, aan de ene kant,
ja.
Aan de ene kant zou ik het parkeren van de haven wel op willen zetten.
Zo. Ja, dat is duur, ja.
Maar goed.
อันมากาแฟค่ะกาแฟ เอ้ยบ่ได้กินขนมนำนะคะเพราะว่ามันมีน้ำตาลหลายแต่บางทีถ้าอยากๆก็หักครึ่งนึงเนาะค่ะเนาะแล้วก็ค่อยๆอันกินว่างั้นเถอะ ก็ต้องดูแลตัวเองค่ะมาค่ะ กินกาแฟกับเอ้ย Tutaphafan
Voek.
แฟนเพราะว่าอัน ปีหน้านี่ก็คนมาจอดรถทางแถวหน้าเฮือนเอ้ยนี่ก็ได้จ่ายเงินนะคะ ชั่วโมงละ2เหรียญกว่าๆก็หลายตังค์เนาะค่ะเนาะ คนก็เดี๋ยวนี้ก็บางช่วงก็วันที่2อันธันวานี่ก็หาหม้องจอดแล้วค่ะบางที่เพิ่นเฮอจ่ายเงินคันผู้ใดมีรถหลายคันก็ไปหาหม้องจอดหม้องอื่นก็ย่างแถวเฮือนเอ้ยนี่ก็รถหลายแล้วค่ะเดี๋ยวนี้เพราะว่ามันคนหาหม้องจอดก็บ่ติเนาะค่ะเนาะหรือไม่ก็ต้องอันขออันเบอร์อันอนุญาตทางอันรัฐบาลเพิ่นจั่งได้จอดเด้อค่ะคันไปจอดอันนั้น แบบอยากจอดตามใจก็ได้จ่ายเงินเนาะค่ะเนาะเพราะมันมีอันหม้องลักจ่ายเงินหมดแล้วค่ะเดี๋ยวนี้จ่ายเงินหมดแล้วค่ะอยู่กันเลยกันไปมาก็ลางเทื่อไปรถโดยสารสะดวกกว่าสบาย สะดวกแล้วก็ถูกนำถูกเป็นบางอย่างเด้อค่ะเด้อบ่แม่นว่าน่ะถูกหมด บางอย่างก็แพงค่ะรถโดยสารก็ได้แต่ว่าอันส่วนมากเอยบ่ค่อยได้ใช้ปานใดก็บ่แม่นว่าถูกหรือแพงหรอกค่ะแต่ว่ามันบ่ได้เข้าไปบ่อย เพราะว่าแถวเรือนเอื้อยตุ๊กตาเนี่ยมันมีอันพวกห้างสรรพสินค้าอันเสื้อผ้าอันจ่ายอาหารมันเยอะมันก็เลยย่างอยู่แถวบ้านๆเนี่ยค่ะมันก็เลยสะดวก จากเฮือนเอื้อยตุ๊กตาไปอันที่ว่าจ่ายของนี่ก็มันมีอยู่2ที่เนาะค่ะ2 3ที่อีกต่างหากแต่อันที่3นี่มันเป็นของอันต่างชาติเอยบ่ค่อยได้ไปเพราะว่ามันบ่มีของที่เราอันซื้อเนาะค่ะเนาะมันไปซื้ออันแล้วแต่ความมันชอบส่วนมากเอยไปของศูนย์ใหญ่ก็ประมาณ10นาทีแล้วก็อันที่เกอเฮือนเอยนี่ย่างไปที่ว่ามันมีหม้องเอายานี่ก็ประมาณ7-8นาทีค่ะก็สะดวกดีมันก็เลยสะดวกค่ะแต่ถ้าเข้าในเมืองก็ขี่รถแทรมไปนี่ก็30นาทีค่ะแป๊บเดียวลงนำอันใจกลางเมืองเลยสะดวกสบายทั้งรถบัสรถแทรมรถเมโทรเนาะค่ะเนาะเมโทรนี่ต้องไปต่ออีกหม้องหนึ่งแต่ว่าถ้ารถแทรมนี่นั่งกันสุดอันรอบเดียวเลยค่ะขึ้นก็รอบเดียวลงก็รอบเดียวสะดวกมื้อนี้กับแฟนเอ้ยก็เขียนเอกสารหมดมื้อแล้วค่ะวันนี้มันตอนสิบ่ายๆมันมีคนมานอนนำค่ะมื้อนี้มานอนค้างคืนหนึ่ง3คนเอ้ยก็เตรียมของอันห้องนอนอันเตียงตึงอันเอ้ยก็ปูเรียบร้อยหมดแล้วค่ะเมื่อวานเอ้ยก็เฮ็ดงานหมดมื้อเอ้ยปูแล้วก็ดูดฝุ่นทำความสะอาดเนาะค่ะเนาะผ้าเช็ดตรงเช็ดตัวแขกมานอนก็เรียบร้อยหมดแล้วค่ะเพราะว่ามันเป็นประเพณีทางนี้ว่างั้นเถอะปะแล้วก็จากกันไปก็นอนคืนนึงแล้วก็เช้ามาเพิ่นก็กินข้าวเช้าแล้วก็สิบ่ายๆเพิ่นก็กลับบ้านก็ได้พ้อกันค่ะ อันนี้ให้ไซเอาฟังเด้อค่ะเนาะ เพราะว่าวิถีชีวิตบ้านๆทางนี้ว่างั้นเถอะ มื้อนี้แฟนเอื้อยก็บ่ได้ไปอันหาหมู่ เพราะว่าเฮามีแขกเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมาเคลียร์เอกสารนั้นเตอกัน มันหลายมื้อว่างั้นเถอะปะ เอื้อยก็บ่ได้ยุ่งนำเพิ่นดอกค่ะ บางอย่างก็ถิ่ม บางอย่างก็บ่ได้ถิ่มซี้ เพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นเอง มา เอื้อยตุ๊กตาก็มากินกาแฟค่ะ เอื้อยก็เฮ็ดงานอย่างอื่นเนาะ เอื้อยก็น่ะไปเตรียมของไว้เฮ็ดอันตอนแลงเนาะค่ะเนาะ เตรียมพวกเนื้อพวกเตืออันเอาออกมาแล้วก็นะ แต่งมันไว้มันจั่งสะดวกว่างั้นเถอะปะ หมดแล้วเด้อค่ะ กาแฟมื้อใหม่ วันใหม่กะ กาแฟหมดถ้วยแล้วก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ คือเพื่อนๆมีแต่ความโชคดีนะจ๊ะเด้อ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคน ผู้ใดเป็นไข้ก็เซาไวๆค่ะ แล้วก็มีเวลาก็มานั่งแฮงกับเอื้อยเนาะค่ะเนาะ แต่ละมื้อว่างั้นเถอะปะ แล้วก็พ้อกันนั้นคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สวัสดี ขอบคุณหลายๆค่ะ